สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ชี้เป้าตำรวจใหญ่ครับปปช.บิ๊กโจ๊กสุภาเจ้าของคลิปเสียงคนถูกอ้าง เศรษฐาให้หายืนยันว่าเป็นใคร หลุมดำองค์กรอิสระที่ต้องปฏิรูป ถามไทยกันให้วุ่นว่า คลิปเสียงตำรวจใหญ่คุยโตสนิทสนมกับผู้ใหญ่ในปปช.สามารถกำหนดคดีชี้ชะตาคนได้ที่หลุดว่อนโซเชียลในเวลานี้ นายตำรวจใหญ่ผู้นี้เป็นใคร และผู้ใหญ่ในปปช.นั้นหมายถึงใคร ประการสำคัญมีคำถามว่า ทำไมปปช.หรือทำ หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติองค์กรอิสระที่ต้องทำงานด้วยความโปร่งใสยึดถือความถูกต้องและยุติธรรม ถึงได้ปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงด้วยความอหังกามานังกาประหนึ่งควบคุมปปช.ไว้ในอุ้งมือปปช.เป็นองค์กรอิสระกลับไม่อิสระซะงั้น ลองย้อนไปฟังที่นายตำรวจคนนี้พูดดู เออไล่ออกปลดออกนะแต่อาญาน่ะมันติดคุกนะแต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกผมส่งปปช.เนี่ยปปช.ไม่ทำเรื่องคุณหรอก เดี๋ยวปปช.ส่งมาให้ผมกลับมาทำเองนะ เออคุณไม่ต้องกังวลเร็วแน่นอน ทุกเคสที่ผมทำไม่มีปปช.รับหรอก แต่มีการพูดตรวจสอบทรัพย์สินตอนนี้ท่าน เอ็กซ์ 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 เขาตั้งเรื่องแล้วนี่เรียกนายเวรเข้าไปด้วยคนหนึ่ง ความระหว่างบรรทัดที่ออกจากปากเจ้าของเสียงในคลิปจะเห็นได้เลยว่า ตัวเองคุมเกมคดีที่ปปช.ได้เองเบ็ดเสร็จโดยความร่วมมือของคนในปปช.เรียกว่าใหญ่ครับปปช.จริงๆหลังคลิปนี้เผยแพร่เป็นวงกว้าง จึงสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คนของทั้งสององค์กรพูดกันมาให้เข้าหูเลยว่า นี่เป็นความเสื่อมที่สุดของทั้งตำรวจและปปช.เพราะนายตำรวจใหญ่ที่ลุแก่อำนาจเพียงคนเดียว เพราะผู้ใหญ่ในปปช.ที่ว่ากันว่าเป็นถึงกรรมการปปช.ยอมเป็นเครื่องมือให้ความช่วยเหลือคิดบัญชีชำระแค้นคนนั้นคนนี้ อย่างนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ขององค์กรอิสระอย่างปปช.ไม่น่าเชื่อว่าจะตกต่ำได้ขนาดนี้ เรื่องนี้เป็นหลุมดำจะสร้างวิกฤตศรัทธาให้กับปปช.อย่างแน่นอนและความหนักหนาสาหัสของเรื่องนี้ก็มีความจำเป็นเพียงพอที่จะต้องปฏิรูปปปช.ยกใหญ่ ไม่ใช่แค่คนในสตชและปปชที่พูดกัน ฟังว่าเรื่องไปเข้าหูเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีถึงกับเอ่ยปากต่อสื่อมวลชนว่า นี่เป็นเรื่องสำคัญต้องสืบมาให้รู้แจ้ง ยืนยันได้ว่าเป็นเสียงของนายตำรวจใหญ่จริงหรือไม่ สืบทราบได้หรือเปล่าว่าเป็นใคร หากเป็นเรื่องที่พอจะมีหลักฐานที่จะนำไปขยายผลต่อได้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย นายกออกโรงส่งสัญญาณมาแบบนี้ก็ต้องถามไปยังพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานกรรมการปปชและบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังจะไม่ดำเนินการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ คลิปหลุดงานนี้ภาษาชาวบ้านก็ว่าชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านขนาดนี้แล้ว ควรต้องทำตามคำของนายก หาตัวนายตำรวจใหญ่และบอร์ดปปช ที่ถูกอวดอ้างว่าสนิทสนมเร่งด่วนเลย สอบสวนให้รู้ดำรู้แดงแล้วแจ้งต่อสาธารณะให้รู้อย่างน้อยๆก็กู้วิกฤตศรัทธากันเฉพาะหน้ามาก่อน โดยเฉพาะปปช ที่ถูกแอบอ้างเสียหายเต็มๆพลตำรวจเอกวัชรพลต้องอย่าช้า ของพันนี้สืบกันไม่ยาก สมัยนี้อย่าประมาทชาวโซเชียลเด็ดขาดนักสืบโซเชียลทำงานกันเร็ว หากไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรแนะนำให้ลองไถฟีดไล่ตามคอมเมนต์ข่าวนี้ดูจะเห็นคำตอบของเจ้าของคลิปเสียงที่ชาวโซเชียลส่วนใหญ่ชี้เป้าไปที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจ้าของฉายาโจ๊กหวานเจี๊ยบ ขณะที่คนใหญ่คนโตปปชที่ถูกบิ๊กโจ๊กเอ่ยว่าสนิทสนมด้วยนั้นคือนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปชที่จะพ้นวาระในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นักสืบโซเชียลยังล้วงลับตับแตกถึงความสัมพันธ์ของบิ๊กโจ๊กและสุภานั้นไม่ธรรมดา อาจจะเพราะบิ๊กโจ๊กเข้าหาผู้ใหญ่เก่งพูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวานทำงานคล่องแคล่วว่องไวสุภาจึงไว้วางใจ บิ๊กโจ๊กมาเติมเต็มในส่วนที่สุภาขาดในเรื่องสืบสวนสอบสวน เวลาผ่านไปจากรู้จักก็กลายเป็นมักคุ้นรู้ซึ่งกันและกันแต่ความเป็นบิ๊กโจ๊กที่ทั้งชีวิตเป็นตำรวจจะเก่งเรื่องเก็บกุมความลับของคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สุภาที่คนในปปชเรียกขานฉายาพาไม่ยอมเหตุไฉนจึงโอนอ่อนผ่อนตามบิ๊กโจ๊กได้นั้นอาจจะเพราะจำยอมจำนนเพราะถูกกุมความด้วยเหตุฉะนี้หรือไม่ สุภาจะรู้หรือไม่ไม่อาจรู้ได้ แต่รู้กันในหมู่สีกากีว่า ฉายาหวานเจี๊ยบของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่พึงระวังหวานมากก็กลายเป็นขมได้ ผู้ใหญ่หลายคนที่เคยสัมผัสและให้ความเอ็นดูกับบิ๊กโจ๊กเคยเจอกันมาแล้วทุกวันนี้ยังรักษาอาการหลังหักไม่หาย ไม่ทราบว่าบิ๊กโจ๊กยังพอจะจดจำคนเหล่านี้ได้หรือไม่ พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทพีรพงษ์ดามาพงศ์ หรือมากระทั่งลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บุคคลเหล่านี้ถ้าจะบอกว่าเป็นผู้มีพระคุณสำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ไม่ผิดนัก โดยเฉพาะลุงป้อมใครๆก็รู้เอ็นดูบิ๊กโจ๊กเหมือนหลานในไส้แต่ก็มีเรื่องงามไส้ของป่ารอยต่อที่ว่ากันว่าหลุดมาจากแฟ้มลับในคอมพิวเตอร์ของหลานรักไปถูกอภิปรายในสภา หรือกระทั่งพี่น้องสามปอของลุงป้อมอย่างลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยนั่งเป็นนายกก็เคยถูกฟ้องมาแล้วเรียกว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจอุตส่าห์หยิบยื่นความรักความเมตตาให้แต่สิ่งที่ได้คืนไม่ต่างจากเรื่องราวกับชาวนากับงูเห่า เพียงเพราะต้องการทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตนเอง เรียกกันว่าคอมพิวเตอร์ของบิ๊กโจ๊กนั้นเก็บทุกสิ่งทุกอย่างทั้งลับและไม่ลับเมื่อใดก็ตามที่มิตรกลับกลายเป็นศัตรูวันดีคืนดีก็จะมีข้อมูลหลุดออกมาด้อยค่าคนคนนั้นทันที แว่วว่าในแวดวงของผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักมักคุ้นกับโจ๊กต่างก็เตือนกันและกันจงระวังถูกเก็บข้อมูลเอาไปบิดเบือนย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ ไม่แปลก คนที่รู้ซึ้งจะเปลี่ยนฉายาจากโจ๊กหวานเจี๊ยบกลายเป็นคนที่ยากจะไว้ใจ นี่ไม่ขอยืนยันข้อเท็จจริงว่าจะใช่หรือไม่ใช่เรื่องจริงหรือไม่จริงเพราะเป็นนักสืบโซเชียลว่ากันมาขอย้ำว่าไม่ยืนยันว่าจริงหรือเท็จมีแต่เจ้าตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เท่านั้นที่จะรู้ โดยบิ๊กโจ๊กเคยบอกว่า เรื่องครหาข้อหาเกี่ยวกับตัวเขาเองเป็นนิทานที่ยิ่งเล่าขานก็ยิ่งขยายแต่งเติมออกไปไม่รู้จบ ตัวเขาเองยึดคติที่ว่าชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง จึงไม่หวาดหวั่นกับศัตรูที่นาทีนี้มากมายจริงๆ จะด้วยเหตุผลใช่นิทานหรือเรื่องจริงก็ตามงานนี้เห็นทีเป็นหน้าที่ของพลตำรวจเอกวัชรพลประธานปปชและหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ต้องค้นหาความจริงสืบสวนสอบสวนกันเอาเอง คำถามย่อมเกิดขึ้นมาว่า ระหว่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับนางสาวสุภาปิยจิตติกรรมการปปช สนิทสนมกันจริงหรือไม่ ถ้ามีความสัมพันธ์แนบแน่นมีคดีไหนบ้างที่บิ๊กโจ๊กทำแล้วส่งให้ปปช และมีคดีไหนที่ปปชรับมาแล้วมีนางสาวสุภาเป็นประธานสอบ พลตำรวจเอกวัชรพลประธานปปชควรต้องรู้และรู้อยู่แล้วหรือไม่ก็ต้องขยายผลหาข้อมูลมาคลี่กลางดูจะได้พิสูจน์ทราบต้องไม่ลืมว่าองค์กรปปชตอนนี้อ่อนไหวกับเรื่องนี้มากเสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างๆพุ่งมาทุกทิศทุกทางโดยเฉพาะการเลือกปฏิบัติต่อคดีที่ปปชกรรมการบางคนรับผิดชอบทำคดี เพียงเพื่อกำจัดคนคิดบัญชีชำระแค้นสร้างเรื่องปั้นคดีข่มขู่พยานใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งให้ต้องได้รับโทษต่างๆเหล่านี้ไม่ควรมีอยู่ในปปช หากเป็นไปตามที่คลิปเสียงหลุดระบุนั่นหมายความว่าจะมีคดีที่ถูกสร้างขึ้นใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งกันหรือไม่ ถามว่าคดีที่ถูกพิจารณาตรวจสอบโดยสุภาทั้งที่ผ่านมาและกำลังเป็นอยู่มีความน่าเชื่อถือได้แค่ไหน ควรหรือไม่ควรที่จะต้องรื้อฟื้นคดีเหล่านั้นขึ้นมาดูใหม่ พลตำรวจเอกวัชรพลประธานปปช มีเผือกร้อนในมือแล้วสังคมกำลังจับตาดูว่าท่านจะทำอย่างไร นี่คือความอัปยศอดสูเป็นหลุมดำของปปช หากไม่ทำอะไรให้กระจ่างก็เตรียมตัว ไม่ใช่แค่ปปชจะว้าวุ่นแต่จะทรุดลงไปกองหวบกับพื้นด้วยวิกฤตศรัทธาในทันที Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ